กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวแก้วอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กำลังเตรียมของเนาะพี่น้องเนาะ สิแกงเห็ดมื้อนี้ นี่ เห็ดที่เฮาสิแกงมื้อนี้พี่น้อง เห็ดหยังนี่เขาเอิ้น คนไทยเขาสิเอิ้นเห็ดหยังวะ เห็ดออรินจิวะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้พี่น้อง มีหมากเผ็ด หมากเผ็ดเฮาสิตำเป็นแบบ เฮ็ดเป็นแบบข้าวเบือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมีผักติ้วพี่น้อง มีหมากบวบหมากลอยน้อยพี่น้องเอ้ย ข่า ตะไคร้ ใบแมงลัก ใบหมากอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ใบผักอีตู่บ้านเฮาเนาะ ใบแมงลัก ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้กำลังต้มน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังต้มน้ำเนาะ น้ำกำลังเดือดเนาะ น้ำเดือดแล้วเฮาก็จะใส่ข่าตะไคร้ลงไปแล้วเนาะพี่น้อง จากใส่ตะไคร้ลงไปแล้วเนาะ หรือว่าจั่งไคร้ลงไปแล้ว เฮาก็จะใส่เห็ดลงไปเนาะทุกคนเนาะ สูตรแกงเห็ดแต่ละบ้านแต่ละถิ่นก็บ่คือกันเนาะทุกคนเนาะ สูตรไผสูตรมันเนาะ สูตรของเฮาก็สูตรมั่วนะทุกคน แต่รับรองว่าแซ่บแน่นอนเนาะทุกคนเนาะ บางถิ่นเขาก็สิใส่ข้าวเบือ บางถิ่นก็บ่ใส่ข้าวเบือเนาะทุกคนเนาะ บางคนก็ใส่น้ำยานาง แต่ว่าปกติเฮาก็ใส่น้ำยานางเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาลืมน้ำยานางเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยบ่ได้ใส่ จะใส่แต่ข้าวเบือเนาะ โอเคทุกคนเนาะ ต่อมาเฮาก็จะใส่ผักติ้วเนาะทุกคนเนาะ นี่แกงเห็ดเฮาจะใส่ผักติ้วเนาะ ประมาณนี้ทุกคน หลังจากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ถ้าน้ำเดือดจั่งมาเบิ่งอีกทีเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาถ้าน้ำฟดเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหม้อฟดอีกรอบ เฮาก็จะมาตำข้าวเบือก่อนเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็ใส่หมากพริกลงไปทุกคน หมากพริกเฮาจะใส่ผสมกันเนาะ พริกเขียวพริกแดงเนาะ นี่เนาะ ใส่ไปหลายเติบเนาะ เผ็ดนัวๆ จั่งแซ่บพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่ว่านั่งถ้าหม้อฟดอีกรอบเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็จะมาตำหมากพริกเนาะ ตำหมากพริกตำข้าวเบือเนาะ ตำก็จะตำใส่ข่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ห้องเช่าเนาะ ย้านเขาว่าให้เนาะ เฮาต้องตำใส่ข่าเพื่อบ่ให้มันดัง บ่ให้รบกวนคนอื่นเนาะ ที่ตำพริกก็ตำไปได้ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ขอแต่บ่ให้ฟุ้งเข้าตาก็พอเนาะ สิ่งที่ย้านที่สุดก็คือย้านเข้าตานะพี่น้อง สำหรับสูตรของบ่าวแก้วเนาะ บ่าวแก้วจะตำหมากพริกนี่บ่ให้แหลกเกินไปเนาะทุกคนเนาะ บ่ให้มันมุ่นเกินไป ตำให้มันพอดีมันแตกซื่อๆ นะทุกคน มันจะหอมเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ บ่าวแก้วจะบ่ตำแหลกเกินไป หลังจากนั้นบ่าวแก้วก็จะมาใส่ข้าวเบือเนาะ ข้าวที่หม่าไว้เนาะทุกคน ເຂົ້າກັບມາຂອງຢາเนาะทุกคนเนาะ บ่ทันในซ้ำ ประมาณใส่เลยทุกคน เวลาจานจ่อ แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ข้าวเบือ เสียดายอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้น้ำยานางมื้อนี้ ตำต่อพี่น้อง คือเก่าล่ะพี่น้อง ระวังแต่ตา มันเข้าตานี่เอาเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดนี่ก็คือว่าเอาล่ะพี่น้อง มันแซ่บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย สูตรนี้สูตรบ่าวแก้วโดยตรงนะพี่น้องเอ้ย บ่ลอกเลียนแบบผู้ใดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากแซ่บเฮ็ดคือบ่าวแก้วเลยทุกคน พอเนาะทุกคน ประมาณนี้ ไปเบิ่งหม้อกันทุกคนบัดนี้ ว่าหม้อเดือดแล้วบ่เนาะ มาพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งหม้อฟดแล้วบ่ เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ ถือว่าได้ที่เติบแล้วพี่น้อง ได้ที่แล้ว หลังจากที่ว่าได้ที่แบบนี้แล้ว เฮาก็จะปิดฝาอีกเนาะ หลังจากที่เบิ่งไปแล้ว แล้วเฮาก็จะมาปรุงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเบือที่เฮาตำมาไว้บางอย่างเนาะ นี่ การที่ปรุงแกงเห็ดเนาะ การที่ปรุงแกงเห็ดนี่ เฮาจะบ่ปรุงในหม้อก่อนเนาะทุกคนเนาะ เฮาจะปรุงในข้าวเบือในครกนี่ก่อนเนาะ แล้วก็จะไปเทลงเนาะ ก่อนอื่นหมดเฮาก็จะใส่น้ำเปล่าก่อนเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เนาะ มาพี่น้อง ตามมาด้วยชูรสหรือว่าแป้งนัวพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้พี่น้อง นี่ ประมาณนี้พี่น้อง ใส่ลงไป จากนั้นตามมาด้วยเม็ดเกลือพี่น้อง เกลือนี่ก็ถ้าใส่เป็นเกลือเม็ดใหญ่จะแซ่บเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่านี่เฮาบ่มีเนาะ เฮาจะใส่เป็นเกลือนี่เนาะ เกลือมนเกลือบดเนาะ ใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง พอ คนเข้าไป เพื่อให้มันละลายเนาะ ต่อไปน้ำปลาแดกพี่น้อง นี่ ปลาแดกก็ต้องเขย่าก่อนพี่น้อง แกะกล่องใหม่ๆพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาแดกอิหยังวะ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จักแซ่บจักบ่แซ่บ นี่ ก่อนสิเปิดปลาแดกต้องเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง เพื่อถูกวิธี ประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นเปิดฝาออกมา โอ้ย กลิ่นหอมหุยพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้อง ใส่ต่อ นี่ ปลาแดกเฮาจะใส่ประมาณนี้ รับรองแซ่บแน่นอนพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ โอเคเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ได้ที่แล้วเนาะ ปรุงเรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้ มา ใส่กันเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ เห็ดก็เริ่มหอมแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ໃຫ້ມັນເທງ່າຍພີ່ນ້ອງ ເທນ້ຳເຂົ້າໄປ ເທໂລດໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເບິດຄົກ ຕິດຄົກອີກນີ້ ຖອກນ້ຳໃສ່ນີ້ ເທລົງໄປອີກ ນີ້ ບໍ່ແຊບມັນຊິໄປໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນ ນີ້ ຄົນໆໆ ຈະໄດ້ກິນໝາກພິກຫອມໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ຈາກນັ້ນກໍມາໃສ່ໝາກບວບ ໝາກລອຍ ນີ້ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນໃບແມງລັກ ໃບອີ່ຕູເນາະ ຜັກອີ່ຕູນີ້ເຮົາຈະໃສ່ທີຫຼັງເນາະ ມັນຈະໄດ້ຫອມ ເພາະວ່າໃສ່ຕອນນີ້ມັນຊິບໍ່ຫອມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ປະມານນີ້ ດຽວຄົນລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄທຸກຄົນ ປິດຝາໄປກ່ອນ.
ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຖ້າໝໍ້ແກງເຫັດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຖ້າໝໍ້ແກງເຫັດຟົດ ເຮົາກໍຈະມາສະໂລບັນເລງກັນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລອງຕ້ອງແຕ່ງຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ສູດເອງ ແກະເອງ ແຕ່ງເອງ ມົວເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືແກງເຫັດນັ້ນແຫຼະ.
ມື້ນີ້ແກງເຫັດ ແກງໃສ່ໝໍ້ໄຟຟ້າ ແກງໄປແກງມາ ໃສ່ຜັກອີ່ຕູ ດ້ວຍນ້ຳຄົດປູ ຄົນເດືອດສົ່ງກິ່ນຫອມ ບໍ່ຢາກວ່າຄວາມແຊບຊິບັງເກີດ ເຊີນພີ່ເຊີນນ້ອງ ມາແຊບນຳກັນເດີ. ມາພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພ້ອມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄົນອີກຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຄົນເຮົາຈະຄົນຮອດຈຸນະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເຂົ້າເບືອມັນຕິດເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ນ້ຳທັນເດືອດຄັກພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າເບືອກຳລັງເປື່ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນວ່າເຮົາຈະໃສ່ທີເດັດລົງໄປເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດນີ້ ນັ້ນກໍຄືໃບແມງລັກຜັກອີ່ຕູພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈວດຈາດໄປເລີຍ. ດຽວໆໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີເດັດຂອງແຊບລົງໄປແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ເກືອບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນໆໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແລ້ວນີ້ນ້ຳຊິໜ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວແກ້ວກໍຈະເຕີມນ້ຳຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແກງເຫັດມັນຕ້ອງໄດ້ຊົດນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ຄົນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄທຸກຄົນ ປິດຝາໄວ້ເນາະ. ບາດນີ້ຖ້າມາເບິ່ງຮອບສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາສົດຊື່ນ ຮັບຮອງແຊບແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດືອດຄັກພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ແກງເຫັດເຮົາ.
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເມນູແກງເຫັດຂອງເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ທຸກຄົນ. ຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກແຊບຢາກນົວ ແກງເຫັດ ເອົາສູດບ່າວແກ້ວໄປເຮັດ ຮັບຮອງແຊບແນ່ນອນທຸກຄົນ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວແກ້ວ. ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບາຍບາຍ.